สวัสดีครับชาวราศีเมษยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel The Witches by Natt ครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะเป็นคลิปรายเดือนนะฮะของผู้ที่มีดาวจันทร์ลัคนาสถิตอยู่ในราศีเมษนะครับหรือคนที่เกิดในวันที่ 21 มีนาคมจนถึงวันที่ 20 เมษายนนะครับสำหรับ เดือนนี้นะครับผมก็จะมีคลิปรายปีสำหรับปีหน้าด้วยนะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับผมแล้วก็คลิปรายปีจาก Channel ของเราด้วยนะครับเรามาเริ่มกันเลยแล้วกันนะครับดาวอาทิตย์อยู่ในเรือนที่9นะครับชาวลัคนาราศีเมษมีโอกาสที่ดีมากเกี่ยวข้องกับเรื่องของการศึกษาต่อนะครับการเดินทางความสุขและความสำเร็จโอกาสต่างๆนะครับผมที่จะเข้ามาในชีวิตในช่วงเวลานี้นะครับโดยเฉพาะในเรื่องของการเดินทางไกลนะครับผมเดินทางไปต่างประเทศนะครับไม่ว่าจะด้วยเหตุผลอะไรก็ตามแต่นะครับผมคุณจะได้โอกาสนั้นนะฮะในช่วงเวลานี้นะครับดาวพุธกำลังทำมุมที่ดีถึงดาวพฤหัสนะฮะผมจะช่วยในเรื่องของเอกสารการเดินทางต่างๆได้นะครับถ้าเกิดว่าคุณวางแผนที่จะทำพาสปอร์ตนะครับผมทำวีซ่าจะเป็นช่วงจังหวะเวลานะครับผมและโอกาสที่ดีมากๆนะครับดาวพฤหัสในเรือนที่ 11 นะครับจะส่งเสริมให้คุณนั้นได้ไปเจอสังคมใหม่ๆนะครับผมชาวลัคนาราศีเมษที่คาดหวังในเรื่องของการเรียนการศึกษาคุณมีโอกาสที่ดีมากนะครับผมด้วยดาวพุธในเรือนที่ 9 กุมดาวอาทิตย์นะครับผมจะทำให้เรื่องของการเรียนนั้นเป็นไปตามที่คุณต้องการนะครับผมโดยเฉพาะถ้าคุณนั้นได้วางแผนนะครับผมหรือว่าได้ลงมือทำกับมันมานานแล้วนั่นเองนะฮะเพราะว่าดาวเสาร์ที่อยู่ในเรือนที่ 11 นะครับผมราศีกุมนั้นจะช่วยส่งเสริมให้คุณนั้นต่อยอดการศึกษาได้อย่างเต็มที่ไม่จำกัดเฉพาะการเรียนในระดับมหาวิทยาลัยเท่านั้นนะครับหรือว่าจะเป็นการเรียนตามหลักสูตรอะไรก็ตามแต่นะฮะ จะเป็นการเรียนในระยะสั้นๆหรือว่าการ take course การเรียนออนไลน์เพื่อเพิ่มเติมความรู้อันนี้ก็เป็นโอกาสที่ดีมากเช่นเดียวกันนะครับผมดังนั้นเมื่อดาวพุธเดินมาทำมุมที่ดีกับดาวพฤหัสแล้วนะครับจะเป็นจุดที่ เขาเรียกว่าอะไรล่ะ คุณมีความภาคภูมิใจกับผลลัพธ์ของมันเป็นอย่างมากเลยทีเดียวนะครับในแง่ของความสุขความสำเร็จเนาะนะฮะ ในแง่ของจิตใจนะครับชาวลัคนาราศีเมษในช่วงเวลานี้นะครับมีดาวอังคารดาวประจำตัวอยู่ในเรือนที่ 8 ราศีพิจิกนะครับดังนั้นชาวลัคนาราศีเมษจะมีเรื่องราวนะครับผมซึ่งเป็นแรงภายในใจมากกว่าปกตินั่นเองนะฮะโดยเฉพาะกับเมื่อดาวประจำตัวเข้าราศีพิจิกนะครับผมในเรื่องของความตายนะครับในเรื่องของการเกิดใหม่นะครับผมชาวลัคนาราศีเมษนั้นก็จะอยากที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองนะครับมีแรงบันดาลใจในการผลักดันนะครับดาวอังคารทำมุมที่ดีถึงดาวไครอนในเรือนที่ 1 ด้วยนะฮะ จะพูดถึงพลังในการเยียวยาในเรื่องต่างๆที่เคยทำผิดพลาดไปจนเกิดบาดแผลในจิตใจขึ้นนะครับแต่ในเวลานี้นะครับชาวลัคนาราศีเมษพร้อมที่จะปรับปรุงพร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงและพร้อมที่จะก้าวข้ามปัญหาที่ผิดพลาดที่เคยทำลงไปนะครับผมคุณอาจจะ ได้ใช้โอกาสที่ดาวอาทิตย์เข้าเรือนที่ 9 นี้นะครับผมหาความสุขนะครับเดินทางท่องเที่ยวเพื่อเป็นแรงบันดาลใจนะครับผมเป็นสิ่งที่คุณต้องระวังเพียงอย่างเดียวในตอนนี้ก็คือดาวอังคารทำมุมไม่ดีต่อดาวพฤหัสนะครับอาจจะทำให้คุณนั้น คือแบบว่าละทิ้งหน้าที่ความรับผิดชอบของคุณนะครับผมเพื่อทำตามใจตัวเองทำตามความสุขของตัวเองก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันนะครับอันนี้ก็ต้องระมัดระวังด้วยเนาะในแง่ของความรับผิดชอบนะครับ ส่วนในแง่ของความรักและความสัมพันธ์นะฮะดาวศุกร์ในเรือนที่ 10นะครับทำมุมที่ดีถึงดาวอังคารในเรือนที่8นะครับผมแล้วก็ดาวเนปจูนในเรือนที่12นะครับชาวลัคนาราศีเมษนั้นนะฮะมีโอกาสที่จะได้เจอคนที่ถูกใจโดยเฉพาะคนที่พบเจอกันแล้วรู้สึกหลงไหลนะครับเหมือนมีความผูกพันกันมาอย่างเนิ่นนานนะครับผมด้วยความที่ดาวสองดวงนั้นทำมุมที่ดีกับดาวศุกร์อยู่ในเรือนของจิตวิญญาณและจิตใจด้วยนะครับหรือแม้แต่เรื่องของอดีตชาตินะครับรวมถึงดาวศุกร์นั้นยังทำมุมกับดาวพฤหัสในเรือนที่10ด้วยนะฮะบ่งบอกถึงพันธสัญญากันมาอย่างเหนียวแน่น โทษดาวศุกร์ยังทำมุมถึงดาวพลูโตนะครับผมในเรือนที่10บ่งบอกถึงความเป็นพันธสัญญาที่ผมได้บอกไปนะครับดาวศุกร์ในเรือนที่10นั้นยังทำให้คุณนั้นอยากจะมีคนคนนั้นเป็นเป้าหมายชีวิตของคุณด้วยนะครับผมสำหรับคนที่มีคู่นะครับผมเช่นเดียวกันก็คืออาจจะถึงเวลาแล้วที่คุณนั้นจะคิดวางแผนในการสร้างครอบครัวอย่างจริงจังนะครับดาวเนปจูนจะกระตุ้นให้คุณนั้นมีความรู้สึกละมุนละไมแล้วก็รู้สึกโรแมนติกนั่นเองนะฮะในแง่ของการเงินชาวลัคนาราศีเมษนั้นอาจจะมีโชคทางด้านการเงินเข้ามาเพราะว่าดาวการเงิน2ดวงกุมกันและทำมุมถึงดาวในเรือนที่8ซึ่งเป็นเรื่องของการเงินนะครับผมอาจจะมีเงินจากค่านายหน้าเงินปันผลนะฮะเข้ามาได้ดาวเนปจูนในเรือน12นะครับจะทำให้คุณนั้นได้เขาเรียกว่า เงินที่คุณได้มานั้นอาจจะเป็นเงินตามข้อตกลงแบบ ไม่เปิดเผยอันนี้ก็เป็นไปได้นะครับหรือท่านใดนั้นนะครับผมทำงานอย่างหนักเพื่อเงินโบนัสนะครับผมหรือว่าความสำเร็จทางด้านการเงินในช่วงปลายปีดาวศุกร์และดาวพลูโตในเดือนที่10นั้นมีโอกาสที่คุณนั้นจะทำให้มีความสำเร็จในเรื่องของทางการเงินได้นะครับผม แบบว่าไม่ว่าจะเป็นงานเทาหรืองานสุจริตก็ได้เช่นเดียวกันนั่นเองนะครับผมประมาณนี้นะฮะ และนี่ก็เป็นในแง่ของโหราศาสตร์ตะวันตกนะครับต่อไปเดี๋ยวเราจะมาดูในแง่ของไพ่ทาโร่กันนะครับว่าเป็นอย่างไรบ้างนะครับ สำหรับชาวราศีเมษนะฮะก็อยากจะให้คุณนะครับผมตรวจสอบวันเดือนปีเกิดนะครับอย่างที่ผมได้บอกในหลายๆคลิปนะฮะแล้วก็สำหรับคนที่มาดูchannel ของเราเป็นครั้งแรกนะครับ โหราศาสตร์ที่เราใช้นะครับเป็นโหราศาสตร์ตะวันตกเนาะดังนั้นนะวันเดือนปีเกิดก็จะไม่เหมือนกับโหราศาสตร์ไทยนะครับอยากจะให้ทุกท่านนะครับก็ recheck นะครับผมเวลาเกิดให้เรียบร้อยก่อนเพื่อตรวจสอบลัคนานะครับเพราะว่าลัคนานั้นมีความจำเป็นมากๆนะครับผมสำหรับการดูดวงไม่ว่าจะโหราศาสตร์สายไหนก็ตามนะครับเพราะว่ามันจะบอกถึงโอกาสที่จะเกิดเรื่องราวต่างๆในชีวิตณขณะนั้นนะครับแต่ถ้าเกิดว่าไม่ทราบเวลาเกิดหาลัคนาไม่ได้สามารถดูตามวันเกิดได้ไหมดูได้เช่นเดียวกันนั่นเองนะครับผมแต่ว่าจะหนักไปในเรื่องของหน้าที่การงานมากกว่านะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า ในสำหรับชาวลัคนาราศีเมษในเดือนธันวาคมนี้นั้นนะครับผมจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ เริ่มจากไพ่ใบที่1นะครับ The Moon เฮ้ยนี่ผมสับไพ่แล้วนะเนี่ยทำไมเป็น 10 ดาบ เฮ้ย อาชีดี อ่ะขอเปิดไปเรื่อยๆก่อนนะครับ Temperance โอ้ยเป็นเรื่องของการเปลี่ยนแปลงแบบมากๆเลยนะสำหรับหลายๆราศี Justice ใหม่แล้ว 5 ถ้วย 9 ไม้ 10 ถ้วย Extreme ไปอีก 10 ดาบ 10 ถ้วยนะครับ โอเค เข้าใจละ เพราะฉะนั้น นะฮะ Chariot Two of Wands และไพ่ใบสุดท้ายนะครับ The Emperor นะฮะ The Emperor ก็คือไพ่ประจำตัวของชาวราศีเมษนะครับ มาแบบนี้ก็คือ เลิกสนใจ10ดาบไปได้เลย <laughs> นะครับ มาแบบนี้ดีแน่นอนนะฮะ ก็ไพ่ Major Arcana ถึง 4 ใบด้วยกันนะครับ เดือนนี้อาจจะเป็นเดือนของการ ไม่ใช่4ดิ 1 2 3 4 5 เป็นเดือนของการเปลี่ยนแปลงนะครับ สำหรับชาวลัคนาราศีเมษนะครับ The Moon อยู่ตรงกลางนะครับ แสดงว่าชาวลัคนาราศีเมษในช่วงนี้นั้นอาจจะมีความสับสนเนาะ อาจจะมีความไม่มั่นใจ อาจจะมีความกลัว ความกังวลนะครับ ในแง่ของการตัดสินใจที่อาจจะกำลังเกิดขึ้นในช่วงเวลานี้นะครับ ไพ่ Justice เข้ามาพูดถึงในแง่ของการตัดสินใจนะครับ ก็คือเอาง่ายๆ เหมือนคุณจะต้องปล่อยบางสิ่งบางอย่างไปอะนะครับ ไพ่5ถ้วยขึ้นมา มี3ถ้วยล้มลง หมายถึงอะไรครับ หมายถึงความเศร้านะครับ หมายถึงความเสียใจนะครับ ผมไพ่ประจำเลข5เนาะ หมายถึงความผิดหวังความเสียใจอยู่แล้วนะครับผม และไพ่2ถ้วย ไพ่2ถ้วย ไม่ใช่2ถ้วยโทษ มี2ถ้วยกำลังตั้งอยู่นั่นหมายถึงว่าคุณจะต้องเลือกทางเลือกอะว่าคุณจะเลือกนะครับผมผ่านทางความสับสนความกลัวของคุณเนี่ยไปทางไหน ไปในทินแดนใหม่ไหม ไปในที่ใหม่ๆไหม หรือว่าคุณจะจมปลักอยู่ตรงนี้นะครับ ซึ่งไพ่ Temperance คืออะไรครับ นี่ไง 2ถ้วยที่อยู่ในมือ อันนี้คุณสามารถหยิบมันขึ้นมาบนมือได้ คุณสามารถเปลี่ยนแปลงตัวเองได้เนี่ย 2ไม้ก็อยู่ตรงเนี้ย อยู่ตรงบนมือของคุณอีกเช่นเดียวกัน หรือแม้แต่ Sphinx นะครับผมของไพ่ Chariot ก็มี2ตัวเช่นเดียวกัน มันเป็นช่วงเวลาที่คุณจะต้องเลือก choice แบบเลือกมากๆเลยอะนะครับผม เลือกจากอะไรครับ นี่ไงคุณอาจจะรอคอยความสำเร็จนะครับผม มาเนิ่นนานแล้วแต่ว่าอ่ะคุณก็เจ็บซ้ำๆเจ็บซ้ำซ้อนไม่ได้แบบว่าไม่ได้โปรโมทไม่ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรืออะไรสักทีนะครับผมคุณควรจะได้แล้วหรือยังนึกออกไหมนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณอาจจะต้องเลือกระหว่างการเปลี่ยนแปลงนะครับไปอยู่ในจุดที่มันเป็นจุดที่ใช่สำหรับคุณมากกว่านี้หรือเปล่านะครับผมจุดที่คุณรู้สึกว่าคุณมีความสุขมากกว่านี้หรือเปล่าหรืออย่างน้อยคุณอาจจะเดินทางพักผ่อนก่อนไหมเพราะว่า นะครับเหมือนกับสถานการณ์เนี่ยมันถูกบีบบังคับว่าเฮ้ยคุณจำเป็นจะต้องเปลี่ยน คุณจำเป็นจะต้องทำนะครับผมคุณจำเป็นจะต้องแบบว่า evolution ตัวเองอัปเกรดตัวเองนะครับผมตัดสินใจนะครับผมแต่ว่าในแง่ของการตัดสินใจนั้นเฮ้ยเหมือนกับว่าคุณยังไม่พร้อมอ่ะมันมีไพ่เก้าไม้ขึ้นมามันเหมือนกับว่าเอ้ยฉันยังรออยู่ว่าอะไรมันถึงจะเป็นเรื่องที่ดีอะไรมันจะเหมาะสมกับของชีวิตของฉันมากกว่ากันนะครับผมซึ่ง นะฮะถ้าสมมุติว่า เป็นในลักษณะนี้นั้นอยากให้คุณนั้นแบบว่าไป relax ก่อนนะครับ The Moon คืออะไรครับสถานที่ท่องเที่ยวได้เนี่ยเป็นเรื่องของธรรมชาติเนาะนะครับสถานที่แรกใกล้แหล่งน้ำมีภูเขามีลำเนาไพรทิ้งงานไว้ก่อนนะครับทิ้ง Chariot ไว้ก่อนทิ้งการติดต่อสื่อสารกับการทางโลกไว้ก่อนนะครับผมไปหาความสุขนะครับไปกับครอบครัวก็ได้ไปกับเพื่อนฝูงก็ได้ไปพักผ่อนหย่อนใจก่อนแล้วถึงเวลาที่คุณพร้อมคุณค่อยตัดสินใจมันก็ไม่สายเพราะไพ่เก้าไม้คืออะไรครับการรอการคอยการทำให้ตัวเองมั่นใจและค่อยเลือกนะครับผม choice ต่างๆในชีวิตของคุณไพ่ The Emperor เข้ามาหมายถึงว่าคุณจะต้องเลือกจากความตั้งใจจากความมั่นคงของคุณนะครับไพ่2ใบนี้ขึ้นมาบอกว่าเฮ้ยคุณมีโอกาสที่จะเขาเรียกว่าตัดสินใจนะครับผมแล้วก็สร้างความเติบโตทางด้านหน้าที่การงานหรือในชีวิตของคุณต่อไปได้นะครับผมดังนั้นเนี่ยคุณจะต้องทำมันในสภาวะที่คุณไม่สับสนน่ะคุณไม่กลัวและคุณมีความกล้ามีความแข็งแรงมากพอนั่นเองนะครับอ่ะต่อไปนะฮะไพ่ควีนถือไม้นะครับเนี่ยผมมองว่าคุณนั้นแบบว่า คุณมีเป้าหมายของคุณอ่ะคุณรู้ว่าคุณอยากจะทำอะไรนะครับดังนั้นผมมองว่าบางทีแล้วมันอาจจะไม่ใช่การเปลี่ยนแปลงในลักษณะของแบบเฮ้ยทิ้งงานเก่าไปเพื่อไปเริ่มต้นงานใหม่ก็ได้แต่ว่าคุณกำลังรอโอกาสอยู่ซึ่งคนคนนี้สามารถนำโอกาสมาให้คุณได้เห็นปะ9ไม้บวก1ไม้ที่อยู่ในมือของราชินีคนนี้กลายเป็น10ไม้คืออะไรครับคือ complete ไง10ดาบ10ถ้วย10ไม้คืออะไรครับอำนาจความสุขการงานนะครับขาดอย่างเดียวการเงินไม่มีไพ่เงินเลยว่างเปล่าโบเบมากนะครับผมซึ่ง เมื่อกี้ที่ผมได้พูดไปเนาะในแง่ของโหราศาสตร์นะครับว่าคุณมีโอกาสที่จะได้ในเรื่องของการเงินแต่ว่าอาจจะช้าหรือเปล่านะครับผมเพราะว่าอันนี้มันคือไพ่ของการรอคอยอ่ะอันนี้มันคือไพ่ของการแบบบาดเจ็บด้วยนะครับผมดังนั้นคุณอาจจะต้องรอคอยไหมคืออาจจะมีข่าวมานะครับแต่ว่าเอ้ยช้ากว่าที่คุณคิดคุณคาดหวังก็ได้เพราะฉะนั้นนี่ไง2เหรียญเข้ามาคือคุณอะไรครับคุณจะต้องหมุนเงินนะครับผมคุณจะต้องหมุนค่าใช้จ่ายโดยเฉพาะสิ้นปีแล้วอะไรอีกคุณจะต้อง เหมือนกับพาตัวเองไปพักผ่อนหน่อยดังนั้นก็เลือกที่ที่มันแบบไม่ได้แพงมากหรือไม่ได้ไกลมากหรือว่าเงินของคุณอำนวยไปก่อนก็แล้วกันนะครับผมเนาะในช่วงเวลานี้นะครับ เนี่ยพระราชาถือไม้เข้ามาอีกแล้วไพ่ของคุณทั้งนั้นเลยไพ่ธาตุไฟธาตุไฟธาตุไฟ นะครับผมเป็นไพ่ของธาตุของราศีเมษทั้งนั้น เพราะฉะนั้นเนี่ยเฮ้ยคุณสามารถพัฒนาตัวเองได้ สามารถอัปเกรดตัวเองได้เปลี่ยนจาก King พระราชาถือไม้เป็น The Emperor เป็น King of King ได้ แต่คุณจะต้องตัดสินใจครับว่าคุณจะเปลี่ยนแปลงมันดีไหมหรือว่าคุณจะรอไพ่ของการเปลี่ยนแปลงขึ้นมานะครับเปลี่ยนแปลงในที่นี้อาจจะเปลี่ยนแปลงในเรื่องของเปลี่ยนแปลงหน่วยใหญ่ก็ได้ที่ทำงานก็ได้นะครับผมหรือคุณรู้สึกว่าเอ้ยคุณคิดแล้วว่าเปลี่ยนแปลงในเรื่องของที่ทำงานมันอาจจะยังไม่ได้นึกออกไหมคุณก็อาจจะเปลี่ยนแปลงวิธีการไหมนะครับผม มองภาพให้มันไกลมากยิ่งขึ้นใช้ประสบการณ์ที่ดีมากยิ่งขึ้นหรือมั่นคงมากยิ่งขึ้นหรือคุณอาจจะนะครับผมขอความช่วยเหลือจากคนคนนี้คนที่เป็นผู้ใหญ่คนที่เป็นเจ้านายไปปรึกษาเขาได้ไปพูดคุยกับเขาได้นึกออกไหมครับไพ่สองถ้วยมันคือไพ่สองไม้มันคืออะไรครับการเปลี่ยนแปลงเช่นเดียวกัน2เหรียญคืออะไรการเปลี่ยนแปลงเช่นเดียวกันไพ่การเปลี่ยนแปลงขึ้นเต็มไปหมดเลยนะครับผมของชาวลัคนาราศีเมษดังนั้นเนี่ยมันอาจจะถึงเวลาหรือยังที่คุณนั้นจะต้องทำบางสิ่งบางอย่างเพื่อเปลี่ยนแปลงเพื่ออะไรครับเพื่อกลบความไม่ชัดเจนกลบความกลัวกลบความไม่มั่นใจของคุณหรือเปล่าในช่วงเวลานี้นะครับเพื่อความสุขในอนาคตของคุณเองเพื่อตำแหน่งที่มั่นคงของคุณในอนาคตเพื่อการเติบโตในสายงานของคุณนะครับยกเว้นเรื่องเงินเนาะเรื่องเงินยังต้องแบบฟันฝ่าอยู่นะครับแต่ว่าจากโหราศาสตร์ค่อนข้างดีนะครับเพราะฉะนั้นอาจจะต้องรอนิดนึงนั่นเองนะครับแต่มีความเป็นไปได้เนาะอ่ะ ไพ่ดาวเนปจูนอีกแล้วนะครับผมดาวเนปจูนคืออะไรครับความสับสนนะครับความกลัวแต่ดาวเนปจูนเป็นดาวที่เมื่อกี้นะครับผมบอกเนาะอยู่ในเรือน12นะครับคุณอาจจะได้เงินนะครับผมได้เช่นเดียวกันนะครับดังนั้นรอก่อนนะครับแต่หลักๆเลยคือดาวเนปจูนอยู่ในเรือน12ไพ่ประจำราศีมีนมานะครับผมก็คืออะไรครับคุณจะมีความรู้สึกที่มันลึกซึ้ง intense นะครับมีความวุ่นวายใจมีความไม่สงบภายในจิตใจมีความคิดความเครียดมีความกลัวซึ่งไม่เหมือน เอาจริงๆนะ nature ไม่เหมือนคุณเลยอะคือโดยปกติแล้วชาวลัคนาราศีเมษควรจะแบบควรจะ fight อะควรจะแบบเป็นนักรบควรจะเนี่ยออกไปรบเป็นพระราชาเป็น king เป็นคนที่แบบว่าเติบโตมาจากการแบบเป็นเขาเรียกว่าอะไรล่ะเป็นนักสู้อะนะครับผมเป็นนักคิดเป็นคนมี passion เป็นคนที่ชอบที่จะพัฒนาตัวเองหรือชอบที่จะผลักดันตัวเองแต่พอมาตรงเนี้ยมันเหมือนกับโอ๊ยไปซ้ายคุณก็กังวลอันนี้ขวาสิไปขวาคุณก็กลัวไปซ้ายก็ต้องตัดสินใจขึ้นข้างบนอ่ะก็เจ็บอีกนึกออกไหมมันเหมือนกับว่าทิศทางที่คุณจะต้องไปมันเหมือนกับต้องถอยหลังอย่างเดียวเลยซึ่งเฮ้ยคุณต้องถอยอย่างเดียวจริงๆหรอ อันนี้ไปคิดซะนะครับผมว่าอย่างไรนะครับอีกอย่างหนึ่งเลยก็คือระวังบาดเจ็บนะครับระวังป่วยระวังอุบัติเหตุคือถ้าคุณไม่ได้มาด้วยความแบบความเครียดหรือความกังวลแบบที่ผมบอกตอนต้นให้ระวังในเรื่องของอุบัติเหตุเรื่องของการเดินทางภัยการเดินทางการเดินทางการเดินทางการเจ็บป่วยนะครับผมดังนั้นคุณจะต้องระวังให้ดีๆนะชาวลัคนาราศีเมษนะครับคือมันจะมาสักอย่างนั่นแหละนะครับผมแต่มันมาแน่นอนนะครับยังไงก็ต้องระวังนะอ่ะ The Angel of Verdancy นะครับผมไพ่ใบนี้คือไพ่อะไรครับไพ่ของการหย่อนเมล็ดพันธุ์ไพ่ของการปลูกไพ่ของการเริ่มต้นนะครับผมดังนั้นถ้าเกิดว่าคุณนั้นจะทำอะไรเป็นของตัวเองจังหวะนี้สามารถทำได้ไหมสามารถทำได้นะครับแต่รอก่อนนิดนึงนะครับคือไพ่องค์รวมยังไม่ได้มีไพ่เลขหนึ่งสำหรับการเริ่มต้นมาแต่แน่นอนมันมีไพ่ของการ complete มาไพ่ของการจบมาไพ่ของการ complete มาดังนั้นเนี่ยคุณสามารถจบได้แต่การเริ่มต้นอาจจะเริ่มต้นปีนะครับผมอันนี้ก็มีความเป็นไปได้เช่นเดียวกันเนาะนะฮะดังนั้นก็อยากจะให้รอเวลานิดนึงเพราะฉะนั้นตอนนี้ถ้าเกิดว่าคุณคิดอะไรได้คิดไปก่อนนะครับผมคิดจะเปลี่ยนแปลงทำยังไงทำไปก่อนนะครับอยากให้คุณมั่นใจว่า The Emperor ขึ้นมาไพ่ประจำราศีเมษนะครับคุณมีศักยภาพมากพอคุณเก่งมากพอที่คุณจะทำอะไรหลายๆอย่างได้ตามเป้าที่คุณต้องการไว้นะครับดังนั้นคุณจะต้องมีความมั่นใจ กว่านี้นะครับผมนะชาวราศีเมษอ่ะเดี๋ยวเรามาดูนะครับผมว่า คำแนะนำจะเป็นยังไงนะครับ ไพ่ดอกทิวลิปนะครับ you are worth นะครับ what it is you ไว้ผมมองไม่เห็นเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับขอเขาเข้าหาแสงนิดนึงนะครับ you are worth what it is your desire เขาบอกว่าเหมือนคุณกำลังหงุดหงิดอะแน่นอนนะครับผมเพราะว่าไพ่มันบอกอยู่แล้วว่าเฮ้ยคุณเป็นคนมีพลังอะคุณอยากจะเปลี่ยนแปลงคุณอยากจะไปต่อคุณอยากจะทำคุณอยากจะตัดสินใจแต่มันเหมือนกับว่าหลายๆอย่างมัน stop คุณเอาไว้เนี่ยเหมือนคุณโดนดาบ10เล่มปักเอาไว้เหมือนคุณกำลังรอโอกาสรออะไรบางอย่างนะครับผมมันทำให้คุณรู้สึกสับสนว่าเฮ้ยทำไมโอกาสไม่มาสักทีคุณเนี่ยยืนรอจนแบบว่า หำเหี่ยวแล้วอะเมื่อยแล้วอะอะไรประมาณนั้นน่ะนะครับผมดังนั้นคุณก็ต้อง เขาเรียกว่าอะไรล่ะต้องรู้ตัวเองว่าเฮ้ยจริงๆแล้วคุณต้องการอะไรกันแน่เหมือนกับคุณหงุดหงิดอะคุณไม่พอใจแต่ว่าคุณต้องการอะไรล่ะดีไซน์มันสิทำมันขึ้นมาสิเลือกมันขึ้นมาสินะครับการไพ่การเริ่มต้นอันเนี้ยมันก็ขึ้นแล้วนะถึงแม้ว่ามันอาจจะไม่ใช่การเริ่มต้นแบบที่มันจับต้องได้ในลักษณะของทาโร่นะครับแต่ว่าอันนี้มันเหมือนกับว่าเฮ้ยอย่างน้อยมันมีไอเดียมันมีความคิดมันมีการจุดประกายขึ้นมาแล้วนะครับสิ่งที่คุณต้องทำก็คือตัดสินใจนะครับว่าจะไปต่ออย่างไรกับมันดีนั่นเองนะครับอ่ะและนี่ก็เป็นการพยากรณ์สำหรับชาวลัคนาราศีเมษนะครับผู้ที่มีดาวจันทร์และลัคนาอยู่ในราศีเมษนะครับหรือคนที่เกิดในวันที่ 21 มีนาคมจนถึงวันที่ 20 เมษายนนั่นเองถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทาง Channel ของเรานะครับผมสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วแล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปวันนี้สวัสดีครับ